ความผิดพลาดไม่ได้มีไว้ทำร้ายเรานะคะ แต่มีไว้เพื่อเป็นบทเรียนที่ดี สำหรับการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ในวันต่อๆไปอย่างมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฝนทิพย์ Irish Crochet โครเชต์ง่ายๆสไตล์ฝนทิพย์ ไอริสง่ายๆสไตล์คนไทยนะคะ วันนี้มาพบกับครูฝนอีกแล้วค่ะ นะ หลังจากที่เราแนะนำตัวเป็น เอ่อ เป็นทางการไปแล้วนะคะ เพื่อสะดวกต่อการ เอ่อ พูดคุยกันนะ แล้วก็เพื่อความสนิทสนมต่อทุกคนเนาะ <laughs> จะได้คุยกันอย่างสนิทไงคะทุกคน อ่า นี่ค่ะ วันนี้ครูฝนมี อ่า ชิ้นตกแต่งเล็กๆเนี่ยค่ะ สำหรับมือใหม่อะนะคะ ที่ยังทำไม่ได้ เนี่ยเป็นวงกลมนะคะ เอาไว้ อ่า แทรกตรงที่เป็นช่องว่างระหว่างดอกไม้ใบไม้ของเรานะคะ สำหรับ อ่า ทำไอริสนี่แหละค่ะ ก็ไม่ยากเหมือนเดิมละค่ะ นะ ครูฝนก็จะพาสิ่งที่มันง่ายๆ ทำง่ายๆ ในสไตล์ของครูฝนเหมือนเดิมนะคะ มาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ก็ถ้าเพื่อนใช้ เอ่อ ไหมเบอร์ ยี่สิบ ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลือกนะคะ แต่อันนี้ครูฝนจะขอใช้เป็นเบอร์ สิบหก สองเส้นควบ อ่า มาเลยค่ะ เอ๊ะ วันนี้มันรู้สึกว่ามันมืดๆเนาะ หรือว่า อ่า แสงมันไม่พอ อ่ะนะ เอาใหม่ เอาใหม่ ลอง อ่ะ โอเคเลย <laughs> ได้แล้ว อ้าว มาเลยค่ะ เราจะใช้อุปกรณ์ที่เรามีนะคะ <laughs> คือนิ้วของเรานี่แหละค่ะ นะ พันปลายนิ้วมือเรานะ นิ้วชี้ นิ้วโป้งก็ได้ ถ้านิ้วโป้งเนี่ย เราก็จะพันไม่ค่อยถนัด แล้วมันก็จะได้วงกลมรูๆเนี่ยมันใหญ่ขึ้น เหมาะที่สุดเลยนะคะ แนะนำเลยสำหรับมือใหม่นะ หรือมือเก่าที่ว่ายังไม่เคยทำลองดูนะคะ มันก็สนุกในการทำนะ ไอ้ ไอ้เจ้ากลมๆเล็กๆเนี่ยค่ะ ใช้นิ้วชี้นะคะ พันไปทั้งหมด สิบ รอบ นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และ สิบ อ่า เราจับไว้นี้นะคะ เข็มสอดไปเลยค่ะ แล้วก็ดึงมา ล็อกไหมก่อนนะ พอเราล็อกได้แล้วก็เราก็เอาออกจากนิ้วเรา ให้เราถัก X ลงไปเลยนะคะ X คล่อมลงในนี้ค่ะ ทั้งหมด ยี่สิบ ครั้ง หนึ่ง ไปพร้อมๆกันนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า <coughs> ขอโทษค่ะ ยี่สิบนะ แล้วพอเราได้ยี่สิบแล้วให้เราจิ้ม ซีติดกันกับหลักแรกเลยนะคะ <coughs> ขอโทษนะคะ พอเราซีติดกันแล้วก็ถักโซ่หนึ่ง แล้วก็จิ้มลงไปนะคะ จิ้มแล้วซีดึงขึ้นมา เหมือนเก็บริมทั่วไปนะคะ รู้สึกคันคอขึ้นมากระทันหันเลย <laughs> นะคะ ไปต่อนะทุกคน ขออภัยด้วยนะคะ อุบัติเหตุนิดหน่อย โซ่หนึ่งแล้วก็จิ้มสี่แบบนี้นะคะ ไปโดยรอบเลยนะ นี่ค่ะ พอเราเราถักได้โดยรอบแล้วมันก็จะได้แบบนี้ แต่ทีนี้วันนี้ครูฝนจะมีลูกเล่นนิดหนึ่ง <laughs> คือจะทำเป็นเลขแปด <laughs> อย่างตัวนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้นะ นี่ค่ะ ต่อเป็นวงกลม เป็น เป็นห่วงสองห่วงติดกันอย่างนี้ ชอบค่ะ <laughs> มีความชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะ อันนี้ก็เลย เดี๋ยวจะพาเพื่อนทำนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเราเอ่อไม่ทำแบบต่อเป็นเลขแปด เราก็สามารถถักเก็บริมแบบนี้โดยรอบได้เลย แล้วก็จบนะ ตัดไหมตัดได้เลย แต่ทีนี้เราต้องการแบบนี้เราก็จะมาทำวิธีต่อกัน เดี๋ยวจะต่อให้ดูนะคะ เราถักแบบนี้นะ แล้วก็โซ่หนึ่งเหมือนเดิมนะ แล้วก็หยิบ หยิบเอาด้านผิดของเขาไว้ตรงนี้นะ ไว้ด้านบน เขาหันเข้าหาตัวเรา ด้านถูกจะอยู่ด้านล่างนี้นะ เราก็เกี่ยว เกี่ยวจิ้มไปค่ะ แล้วก็ดึงมา ดึงสี สีมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะจิ้มในช่องถัดไป แล้วก็ดึงสี อย่างเงี้ยค่ะ ดึงสี สีติดกัน แล้วก็ดึงลอดผ่านมา สี่เหมือนเดิม ไปอีกช่องหนึ่ง สี่ โซ่หนึ่ง แล้วเราก็จะจิ้ม จิ้มในช่องถัดไปนะคะ เราใช้สายตาเรากะเอาเลยค่ะ แบบนี้นะ พอจิ้มได้แล้ว เราก็ไปช่องต่อไป แล้วก็สี่ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะได้เลขแปดแบบง่ายๆเลยนะคะ ก็จิ้มวนไปเลยค่ะ ถ้าเราไม่ อ่า ไม่ต่อกันให้เป็นเลขแปด เราก็สามารถจะจิ้มเป็นตัว C แบบเนี้ย โซ่หนึ่งแล้วก็ C โซ่หนึ่งแล้ว C จนวนครบรอบเลยนะคะ เราก็จะได้ห่วงวงกลมของเราเอาไว้ อ่า ตกแต่งเสื้อ เอาไว้แทรกตามที่เป็นช่องว่างเยอะๆค่ะ ถ้าเราขี้เกียจทำตาข่ายอะนะ หรือว่าเราขยัน <laughs> ก็ตกแต่งได้ค่ะ ไม่จำกัดนะ ทีนี้เราจบแล้วเราก็ดึงไหมมา ตัดไหมแค่นี้เองค่ะ ง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็ดึง ทีนี้เราก็ซ่อนปลายไหม แบบนี้ค่ะ อันนี้ทำให้ ทำที่เป็นต่อ ต่อกันให้ดูนะคะ ถ้าไม่ทำเป็นเลขแปดแบบนี้ไม่ต่อกันก็ถักเป็นวงกลมต่อไปได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ อ่า คลิปเดียวทำได้สองอย่างเลยนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนเราก็จะได้เลขแปดแบบนี้นะ นี่เลขแปดนะ สองห่วง สองวงกลม ถ้าเราไม่ ไม่ทำเป็นต่อกันเราก็จะได้วงกลมแบบนี้ นี่ค่ะ ทำง่ายๆค่ะ วิธีทำก็อย่างนี่แหละค่ะ ง่ายที่สุดเลยสำหรับมือใหม่นะคะ ถ้ามือเก่าอยากทำด้วยก็ไม่เป็นไรเนาะ นี่ค่ะ วิธีง่ายๆนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ สำหรับการทำห่วงวงกลมอันนี้ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกๆ เอ่อ คอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้กับครูฝนมาตลอดเลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ